ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับนะคะเพจมิตซูนะมิตซูบีวายรถยุทธนะคะ สุนทรมอเตอร์สำนักงานใหญ่จำกัดนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันนะคะ คือคันนี้ว่างอยู่1คันนะคะ คันนี้ว่างอยู่1คันนะคะ คือเอา ไม่ใช่ว่ารถที่ค้างสต็อกหรือว่าอะไรนะคะ คุณลูกค้า พอดีคุณลูกค้านะคะคัน ยกเลิกนะคะ ผ่านแล้วเรียบร้อยนะคะ น่าจะมีปัญหาเรื่องในส่วนของการอาจจะไม่ตรงสเปคของคุณลูกค้านะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดให้ชมกันนะคะ คันนี้นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 830,000 เท่านั้นนะคะ รวมค่าสีแล้วเรียบร้อย เป็นตัว double cab นะคะ 2.4 เป็นตัวโปร 184 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ 184 แรงม้านะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดนะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ตัวนี้คือแถมให้แบบนี้อย่างนี้เลยนะคุณลูกค้าที่เห็นนะคะ ซุ้มล้อด้านข้างเนี่ยค่ะ เป็นของแท้นะคะจากมิตซู ซุ้มล้อด้านข้างตัวนี้เป็นของแท้จากมิตซู แล้วก็เป็นในส่วนของฟิล์มนะคะ เราก็แถมให้เรียบร้อยติดมาแล้วกันศาสตร์นะคะ มีมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อย roll bar มิตซูแท้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้เป็น รถ 4 ประตูนะคะ เป็นเกียร์ ธรรมดานะคะ 6 สปีดนะคะ ตัวนี้เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ภายในนะคะจะเป็นเบาะสีดำนะคะ สีดำกำมะหยี่นะคะ คุณลูกค้าเบาะจะเป็นสีดำกำมะหยี่ นะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์นะคะ 2,400 ซีซีนะคะ 184 แรงม้านะคะ ตัวนี้ก็คือลูกค้ายกเลิกไปเนาะ ก็เลยจะมาไลฟ์สดขายโปรโมชั่นนะ ได้ยินไม่ผิดนะ แถมตามนี้แบบนี้นะ เงินดาวประมาณแสน ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเลยนะ เงินดาวไม่ต้องจ่ายเลยนะคะ ฟรีดาวไปเลยนะ จ่ายแค่ค่ามัดจำป้ายแดง 3,000 บาทเท่านั้นนะ รับรถได้เลย เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ คุณลูกค้าไม่ยุ่งยากนะ สามารถยื่นสินเชื่อออนไลน์ได้เลยนะคะ ยื่นสินเชื่อออนไลน์ได้เลย รู้ผลอนุมัติทันทีภายใน 5 นาทีเลยนะคะ แล้วก็ยื่นสินเชื่อออนไลน์นะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะว่าจะต้องมายื่นที่นี่ หรือว่าจะต้องมาเจอเซลล์นู่นนี่นั่นนะคะ พี่รถเคยทำเคสค่ะ อยู่ลูกค้าอยู่จังหวัด อุบลนะคะ ยื่นผ่าน แค่รับรถปลายทางเท่านั้นนะคะ ยื่นผ่านนะคะ รับรถปลายทางนะคะเดี๋ยวเซลล์จะเป็นคนทำให้ทุกอย่างเลยค่ะ ลูกค้าแค่สแกนใบหน้าผ่านแอปเฉยๆนะคะ มันก็จะเด้งข้อมูลมาที่ ของเซลล์เรียบร้อยนะคะเพราะเราใส่อันนี้ไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วก็รู้ผลทันทีสั่งแต่งได้เลยนะคะพ่อค้าแม่ค้านะคะทะเบียนเกษตรกรพนักงาน พนักงานมิตซูนะคะพนักงานโรงงานขับรถพ่วงรถไถรถ10ล้อได้หมดนะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะแต่เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังบ้านว่าจะเตรียมเอกสารให้คุณลูกค้าคุณลูกค้าจะต้องใช้เอกสารอะไรมั่งประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราสอบถามกันนะคะในส่วนตรงนี้ก็ คุณลูกค้านะคะถ้าเห็นไลฟ์อยู่ตอนนี้เราจะไลฟ์สดผ่านมี Facebook มีเพจมี YouTube นะคะตอนนี้ที่เราไลฟ์หมดทั้งหมดนะคะมี3อย่าง นะคะที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้ก็ YouTube มีเพจแล้วก็ Facebook ส่วนตัวคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะเห็นโปรโมชั่นอยู่พูดไม่ผิดนะคะฟังไม่ผิดค่ะฟังไม่ผิดออกรถ0 บาทนะคะออกรถได้จริงๆรับรถได้จริงๆนะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้รับรถได้หมดนะเรามีบริการไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะเรามีบริการส่งรถนะคะคุณลูกค้าส่งฟรีทุกปลายทางนะคะภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนะคะต้องการรถไว้ใช้งานรถครอบครัวนะคะก็คือ รับแบบนี้ไปเลยหรือนะคะอยากจะติดอุปกรณ์นะคะอะไรเพิ่มเติมนะคะเราก็จะคิดให้นะคะในราคาของพนักงานนะคะไม่คิดบวกเด้อแบบนี้นะคะไม่คิดบวกนะก็คือคันนี้จริงๆไม่ใช่รถ ทดลองขับไม่ใช่รถอะไรนะคะพอดีลูกค้ายกเลิกไปผ่านไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วน่าจะไม่ตรงสเปคของเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็เดี๋ยวใครนะคะอยากได้คันนี้ตัวนี้เห็นไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้ไลฟ์สดผ่านทั้งหมด3ช่องทาง YouTube Facebook ส่วนตัวและก็เพจนะคะตอนนี้3ช่องทางเลยนะคะก็ สามารถ โทรได้ที่เบอร์ 0621456176 นะคะ โทรได้ที่เบอร์ 0621456176 นะคะตอนนี้ก็ รับโปรโมชั่นนี้ไปเลยนะคะ รับโปรโมชั่นนี้ไปเลย ออกได้จริงจบจริงค่ะคุณลูกค้ายื่นสินเชื่อออนไลน์ได้เลยนะ ยื่นสินเชื่อออนไลน์ได้เลย สักครู่นะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะทักแชท inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ062นะคะทัก ผ่านช่องทางได้ทั้งหมดมีทั้ง YouTube นะคะ Facebook ส่วนตัว แล้วก็ เพจนะคะตอนนี้คือ สามารถเข้าไปดูไปกดติดตามให้แม่ค้าหน่อยแล้วกันนะคะ ไลฟ์สดขออนุญาตนะคะโอเค นะคะสามารถเข้าไปดูไปรับชมกดติดตามได้นะคะขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะก็ลูกค้าฟังไม่ผิดนะตัวนี้เป็นตัว โปรนะคะ4ประตูนะคะตัวโปรเป็นเกียร์ธรรมดานะคะราคาตัวรถอยู่ที่ 830,000 รวมค่าสีแล้ว 830,000 นะคะใช้เงินออกรถ0 บาทนะคะรับตามนี้ไปได้เลยฟิล์มค่าจดทะเบียนพรบกันศาสตร์ประตูโรบาของแท้ซุ้มล้อของแท้นะคะบริการส่งรถนะคะให้ถึงที่ยื่นสินเชื่อออนไลน์ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะก็ จบไปเลยตามโปรโมชั่นเงินดาวน์ประมาณแสนนะคะแต่คุณลูกค้าไม่ต้องใช้เลย นะคะคุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะคะอันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่สุนทรมอเตอร์บางบ่อคลองด่านนะคะคุณลูกค้าถ้าอยู่ใกล้ๆแถวนี้เห็นไลฟ์สดอยู่หรือว่ายังไงหรือจะแวะเข้ามารับชมก็ได้นะคุณลูกค้าตอนนี้เราไลฟ์สดกันอยู่นะคะ เป็น roll bar ของแท้กระบะ liner ก็ของแท้นะคะแล้วก็ซุ้มล้อของแท้ตัวนี้นะคะเป็นล้อแม็กขอบ18นะคะยางเป็นของ Bridgestone นะคะของแท้มาจากโรงงานนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น HT นะคะก็คือลายยางดอกยางปกตินะคะดอกยางปกติซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/70 R16 ขอบเป็นล้อแม็กขอบ16นะคะตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ16คุณลูกค้าคะถ้าสนใจนะคะทักแชทมาสอบถามมาคุยโปรโมชั่นกันได้นะคะตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่ก็คือมีว่างอยู่1คันแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าเขาไม่สะดวกที่จะมารับรถหรือคุณลูกค้าจะ เปลี่ยนเป็นในส่วนของล้อแม็กนะคะเปลี่ยนเป็นในส่วนของล้อแม็กขอบ18ก็ว่ากันไปเนาะแต่ก็เดี๋ยวเพิ่มเงินก็มาดูซีรีส์ยางกันแล้วกันลูกค้าบางท่านอาจจะใส่ MT นะคะ MT ก็เป็นในส่วนของดอกยางนะคะดอกใหญ่ๆนะคะ ดอกยางดอกใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยล้อแม็กขอบ18ยก2นิ้วใส่ปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อปรับฐานล้อช่วงล่างของคุณลูกค้านะคะให้สมรรถนะ ดียิ่งขึ้นเพราะในกรณีที่เราเปลี่ยนล้อแม็กนะคะหรือว่าเรามีการ ยกนะคะหรือโหลดลงนะคะจะแนะนำให้คุณลูกค้านะคะใส่ปีกนกปรับองศาแล้วก็ลูกหมากกันโคลง ใส่ปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงนะคะเพื่อรักษาฐานล้อนะคะล้อยางเองนั่นแหละค่ะเพราะเรามีการเปลี่ยนเนาะดัดแปลงนะคะล้อเดิมๆที่มาจากโรงงานองศาของเขาตัวนี้เขาก็จะเรียกว่าปีกนกเนาะมันตรงของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรามีการถอดมีการเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะรักษาสภาพหน้ายางฐานล้อไม่ตรงแน่นอนอะค่ะว่าไม่ถึง6เดือนยางสึกยางหายแน่นอนนะคะคุณลูกค้า ยางไม่เห็นแน่นอนนะคะจะเปลี่ยนเป็นขอบ20ก็ได้แต่ว่าลูกค้าก็เพิ่มเงินเนาะเพราะว่าพี่รถฟรีเงินดาวฟรีอย่างอื่นให้หมดทุกอย่างแล้วนะคะก็จะเป็นในส่วนของแค่ล้อแม็กเท่านั้นนะคะที่คุณลูกค้า ต้องจ่ายตังค์เพิ่มก็คือจะคิดให้ในราคาตามความเป็นจริงค่ะล้อแม็กตัวนี้ที่ติดมากับตัวรถก็ไป turn ลูกค้าอยากได้ซีรีส์ยาง เป็นขอบ 20 ใช่ไหมคะก็ใส่ยางถ้ายางใหญ่ก็ 355 ก็ได้ยก 2 อะไรอย่างเงี้ยก็กำลังพอดี 355/55 R20 อะไรอย่างเงี้ยใส่ปีกนกยกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นประมาณนั้นไปหรือจะแต่งนะคะมันจะมีในส่วนของแต่งตัวกันชนหน้าเนี่ยค่ะ ตัวเนี่ยค่ะ กันชนหน้านะคะก็จะเห็นมีเป็นในส่วนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนรถเอาผาดใช่ไหมคะเหมือนแบบเนี่ยมีไม่มีให้คุณลูกค้าเลือกนะหรือจะแต่งเป็นในส่วนของชุด S Sporty ก็มีนะชุด S Sporty หรือคุณลูกค้าจะมาเปลี่ยนเป็นในส่วนของบันไดข้างเป็นแบบไฟฟ้าก็มีนะคะบันไดข้าง Hamer ของไฟฟ้านะคะก็มีนะคะบันไดข้างไฟฟ้าของ Hamer ก็สามารถใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกรุ่นกันว่ากันคุณลูกค้าจะเพิ่มเงินอีกเท่าไหร่อะไรยังไงหรือจะเป็นในส่วนของ wrap สติกเกอร์ทั้งคันก็ได้นะ wrap สติกเกอร์ทั้งคันก็ได้นะคะคุณลูกค้าสามารถ wrap ได้นะคะจะ wrap ครึ่งคัน หรือจะ wrap เต็มหรือจะ wrap แค่ฝากระโปรงนะคะเราจะเช็คราคาให้คุณลูกค้าตามความเป็นจริงนะคะในส่วนตรงนี้ wrap ฝากระโปรงเป็นดำก็ได้นะคะ wrap ฝากระโปรงเป็นสีดำ ตัวรถเป็นสีขาวก็ตัดกับซุ้มล้อดำดำขาวดำ ล้อแม็กลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กเป็นยางโตโยก็ได้โตโยไทยก็เช็คตามความเป็นจริงหรือจะเอาเป็นของแอมซูแม็กก็ว่ากันไปล้อแม็กก็มีทั้งของ A Vampire ของเวกฟอร์ดของเวกมีให้เลือกหมดทุกอย่างเลนโซ่มีหมดแต่เราจะเช็คราคาตามความเป็นจริงให้คุณลูกค้านะคะว่าที่ร้านเขาคิดราคามาเท่าไหร่แล้วเราก็จะเช็คให้ตามความเป็นจริงหมดทุกอย่างนะคะคือเราสามารถเลือกได้อะจะเอาขอบ18ขอบ20นะคะแต่ว่าในส่วนตรงนี้พี่รถไม่ได้ฟรีให้นอกเหนือจากที่แบบว่าฟรีเงินดาวน์แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งที่เห็นตามรถอยู่ตอนนี้นะคะอันนี้คือฟรีให้แล้วแต่ถ้าเป็นล้อแม็กหรือเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นอย่างอื่นลูกค้าจะต้อง ใช้เงินนะคะอย่างเช่นอยากเปลี่ยนล้อเนาะก็จะเอาล้อตัวนี้กับยางตัวนี้เช็คราคาให้ที่ร้านแล้วก็คุณลูกค้าก็เพิ่มเงินว่าใช้เงินเท่าไหร่ประมาณนี้ หรือจะเปลี่ยนเป็นบันไดข้างของ TWI ก็มีของ Hammer ของ มีหลายยี่ห้อกันชนหลังของ Hammer ของ Outlander ของTWI ข้างหน้านะคะอยากจะใส่เป็นในส่วนของ แฮมเมอร์รุ่นแอตลาสก็มีนะคะไอ้ข้างหน้าที่เป็นเหล็กรูปเหมือน นะคะกันชนหน้าใหญ่ๆรุ่นแอตลาสรุ่นคิงซีรีส์มีหลายรุ่นอะให้คุณลูกค้าเลือกอะนะถ้าสายลุยสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะแต่งออฟโรดยกสูงนู่นนี่นั่นนะคะมาคุยกันเพราะว่าฟรีเงินดาวให้หมดแล้วอะฟรีเงินดาวฟรีของแถมอะตามที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะฟรีเงินดาวฟรีของแถมนะให้ตามที่คุณลูกค้าเห็นแล้วแต่ว่า ช่วยเพิ่มเงินอุปกรณ์อย่างอื่นให้แม่ค้าหน่อยละกันนะคะเพราะว่า หมดตูดแล้วงบหมดไปแล้วนะคะเรียบร้อยหมดแล้วนะ คันนี้พอดีว่างอยู่หนึ่งคันลูกค้า cancel ค่ะ ว่างอยู่หนึ่งคันลูกค้า cancel ส่วนเรื่องของเอกสารนะคะสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน statement หนังสือรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือนพ่อค้าแม่ค้าก็สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน statement อาจจะมีบิลใบเสร็จซื้อของโลตัสแมคโครเจ้าหน้าที่ลงไปถ่ายรูป เป็นประมาณนั้นแบบนั้นอาชีพขับรถ10ล้อหนังสือรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือนนะคะบางท่านรับเป็นเงินสดแต่อายุงานเกินแล้วมีที่พักมีปัจจุที่พักอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรมีที่พักในบริษัทอย่างเงี้ยเราก็สามารถลงไปตรวจสอบได้นะคะไม่ต้องกลัวนะอย่างเช่นผมรับเงินสดแล้วผมมีหนังสือรับรองเงินเดือนแต่เงินน่ะผมก็รับเอาเข้ามั่งไม่เข้ามั่งเดี๋ยวเราก็มาว่ากันไปนะคะตามเงื่อนไขแต่ว่าอย่างเช่น มันก็จะมีหลายไฟแนนซ์นะคะอย่างเช่นที่พักพักที่ไหนบางไฟแนนซ์ก็ถามงี้อ๋อพักสวัสดิการของบริษัทเลย เขาก็ลงไปตรวจสอบพอไปตรวจสอบอุ้ยบริษัทมีสถานที่จริงอยู่จริงมีห้องพักให้พนักงานนู่นนี่นั่นไฟแนนซ์แค่ลงไปถ่ายรูปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จเรียบร้อยนะคะยิ่งไฟแนนซ์กสิกรยิ่งง่ายเลยค่ะนะคะ ไฟแนนซ์กสิกรแล้วก็อีกในส่วนกรณีหนึ่งอย่างเช่นลูกค้าเคยมี tag มีประวัติมีอะไรมาบ้างหรือเปล่านะคะช่วยแจ้งแอดมินแจ้งเซลล์ด้วยนะคะเราจะได้รู้นะคะจะได้คุยกับลูกค้าถูกว่าเงื่อนไขของคุณลูกค้าจะเป็นยังไงแบบไหนแต่โดยส่วนมากแล้วนะคะเราก็จะยื่นให้ตามโปรโมชั่นนะคะทุกครั้งนะคะลูกค้าที่ผ่านตามโปรก็เยอะแยะนะคะคุณลูกค้าลูกค้าที่ผ่านตามโปรก็เยอะนะคะไม่ใช่ไม่มีนะผ่านตามโปรรับรถได้จริงนะคะมีหมดนะคะฮะ คะ คุณลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะในส่วนตรงนี้ ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะว่าก็โทรได้ที่เบอร์ 0621456176 นะคะตอนนี้อยู่ไลฟ์กันทั้งหมดนะคะมีเพจนะคะ มีเพจมี YouTube มี Facebook ส่วนตัว ที่เรายังไลฟ์กันอยู่นะคะตอนนี้มีเพจมี Facebook ส่วนตัวที่ยังไลฟ์กันอยู่ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะรถสวยค่ะคุณลูกค้าขอบคุณนะคะ เป็นรุ่นนะคะ4ประตูตัวโปร 2.4 นะคะเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 184 แรงม้าเนาะเรา มารับคันนี้ไปไว้ขับหล่อๆใครอยากแต่งนะคันนี้คือฟรีดาวให้แล้วเงินดาวประมาณแสนนะคะแสนฟรีดาวให้อีกทั้งค่าแวตค่าจดทะเบียนก็ 7,000 พรบฟิล์มกันสาดประตูล้อแม็กแท้ roll bar แท้กระบะแท้นะคะทุกอย่างคือฟรีให้หมดแล้วอ่ะจ่ายแค่0 บาทนะคะแล้วก็ ถ้าอยากแต่งอย่างอื่นอย่างเช่นมันจะมีชุดแต่งของ S Sporty นะคะชุดแต่งของ S Sporty อะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็เพิ่มเงินเด้อหรือว่าจะอยาก เป็นในส่วนของเปลี่ยนล้อแม็กนะคะล้อแม็กเราก็มาคุยกันนะจะเอาแม็กขอบ18หรือเอาแม็กขอบ20เพราะว่าแม็กที่ติดมากับตัวรถอ่ะมันเป็นขอบ16นะคะลูกค้าเราก็จะเอาเนี่ยทั้งแม็กทั้งยางที่ติดมากับตัวรถเนี่ยนะคะไปเช็คราคาให้คุณลูกค้าแล้วก็เพิ่มตามความเป็นจริงนะคะจะยกจะโหลดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ใส่ปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงนะคะหรือจะเป็นในส่วนของบันไดข้างบันไดข้างลูกค้าอยากจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็นของ TWI ของ Outlander ของ Hammer มีให้คุณลูกค้าเลือกนะมีหลากหลายจะเอาบันไดข้างเป็นแบบเหล็กธรรมดาหรือจะเอาเป็นแบบไฟฟ้านะคะมีนะคะสามารถเช็คราคาตามความเป็นจริงได้นะคะพวกนั้นนะคะสามารถเช็คราคาในเน็ตได้เลยนะคะแต่คือราคาในเน็ตกับราคาที่เนี่ยยังไม่ได้รวม ค่าติดตั้งกับค่าขนส่งนะคะเราต้องเข้าใจว่าค่าติดตั้งกับค่าขนส่งนะยังไม่ได้รวมลูกค้าสามารถเช็คได้เลยนะคะมันมีในเน็ตทุกรุ่นแต่มันจะมีค่าติดตั้งกับค่าขนส่งของเขาแน่นอนก็ประมาณ 4-5 พันนะคะประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะคะเช็คตามความเป็นจริงเลยว่าง1คันนะคะใครที่เห็นโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้นะโทรได้ที่เบอร์ 0621456176 นะคะหรือ มีเพจนะคะทักเพจทัก YouTube ได้เลยนะคะหรือ ID Line 0621456176 นะคะแอดมาคุยกันกับพี่รถได้เลยนะคะก็วันนี้อยู่ที่นะคะมิซูนะคะสุนทรมอเตอร์สำนักงานใหญ่นะคะ บางบ่อคลองด่านนะคะทางนี้บางบ่อคลองด่านนะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวนะคะใกล้ๆมาหาพี่รถตัวนี้บอกได้เลยนะคะปลาสลิดบางบ่ออร่อยมากนะคะอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้นะหรือว่าอยากจะมารับรถเองที่โชว์รูมนะคะแวะมาเจอกันกับพี่รถได้นะหรือจะอยากมาทดลองขับคะ แล้วก็ที่เห็นด้านหลังนะคะที่เห็นด้านหลังนี้นะ ที่เห็นด้านหลังนี้เป็นรถนะคะทดลองขับแต่เลขไมล์น้อยมากนะรถทดลองขับก็คันนี้ เป็นตัวโปรแคปโปรตัวเตี้ยเนาะ 689,000 นะคะคันนี้ก็ออกรถ0 บาทคันนี้ก็ออกรถ0 บาทเหมือนกันนะคะฟรีล้อแม็กนะคะฟรีล้อแม็กขอบ18ชุดแต่งรอบคันของวิกเตอร์นะคะฟรีให้หมดเลยคันนี้นะ คันนี้เป็นรถทดลองขับนะคะมีว่างอยู่2คันนะคะเป็นสีเทามีว่าง2คันแล้วก็ คันนั้นก็จะเป็นในส่วนของ Pajero นะคะ Pajero Sport จะเป็นในส่วนของขับเคลื่อน2ล้อตัว Elite Edition คันนี้ก็เป็น Xpander HEV ตัว Cross นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว All New Triton ขับ 2 นะคะ ตัวนี้ All New Triton ขับ 2 นะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัว Pajero ขับเคลื่อน2ล้อเหมือนกัน นะคะ ฝั่งทางนู้นนี่เลยนะคะทุกคุณลูกค้าอยากได้นะ ข้างหลังแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะ ออกรถนะคะ ใช้เงินออกรถเราก็ต้องมาคำนวณกันนะคะ แต่ละรุ่นว่าจะใช้เท่าไหร่ ถ้าคุณลูกค้าที่ต้องการจะใช้ เงินน้อย อย่างเช่นโปร MY 24นะคะ เห็นปาเจโร่ที่เขาขายกันอยู่เนาะเขาขายกันอยู่ที่ 39,000 บาท แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ คือแบบว่า ไม่ซีเรียสไม่คิดมากว่าเป็นรถทดลองขับ แต่เราจะบอกก่อนนะว่าโชว์รูมของเราอะค่ะ อยู่ฝั่งที่ติดออกมาทางไปในส่วนของชลบุรี ซึ่งลูกค้าจะทดลองขับน้อยมาก แทบจะไม่ได้ทดลองขับเลย คือจะบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆนะคะ อย่างเช่นตัวปาเจโร่เนี่ยไม่ต้องใช้เงินเลย แถมให้ครบไปหมดเลยนะคะ ที่อื่นนะคะ 10% ใช้เงิน 39,000 ที่นี่ไม่ต้องใช้เงินนะคะ ประกันชั้นหนึ่งนู่นนี่นั่นพรบนะคะสเกิร์ตรอบคันนะคะ0 บาทจ่ายแค่ค่ามัดจำป้ายแดง 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าจ่ายแค่ค่ามัดจำป้ายแดง 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ สุธรมอเตอร์นะคะ ศูนย์บริการรถยนต์ขายรถยนต์มิตซูนะคะ เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ที่นี่นะคะ รถของเรานะคะ แต่งออกจากที่โรงงานนะคะ ติดอุปกรณ์นะคะ ด้านหลังนะคะ โรงงานนะคะด้านหลังโชว์รูมของเรานะคะ ตรงนั้นนะ ด้านหลังโชว์รูมของเราตรงนั้นนะคะ หรือ ลูกค้าอยากติดอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะคะ คุยกับแม่ค้าได้เลย ว่าเราอยากติดอุปกรณ์อะไรยังไงมั่งนะคะ จริงๆอ่ะรถมิตซูเนี่ยเจ้าตัวนี้คือสวยมากเลยนะ มีลูกค้าคันหนึ่งนะคะ ที่เขาแต่งแล้วเขาเปลี่ยนตัวนี้ออกไป นะคะ เปลี่ยนเป็นแบบกระจังตัวเนี้ย นะคะ เปลี่ยนออกไปนะคะ ก็สวยหล่อดูดีแล้วก็ใส่ชุดแต่งนะคะ รอบคัน เป็นของ S Sporty นะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะอย่างเช่น กาบข้าง roll bar สติกเกอร์นู่นนี่นั่นมีให้เลือกหมดนะคะ คุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ทัก inbox มาคุยกันได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนอย่างเช่นสายบรรทุกนะคะกระบะบรรทุกไว้ใช้งานตอนเดียวตู้ทึบนะคะ เริ่มต้นนะคะ ใช้เงินอยู่ที่ 19,000 บาท รับรถได้เลย 19,000 บาทแถมตู้ทึบนะ เป็นตัว ตัวแรกอ่ะ599กระบะตอนเดียวนะคะตัว599ใช้เงิน 19,000 แถมตู้ทึบรับรถไปได้เลยนะคะผ่านตามโปรคือ0 บาทเอ้ยไม่ใช่คือ 19,000 รับรถไปได้เลยแล้วก็มีจ่ายค่ามัดจำป้ายแดง 3,000 บาทนะคะเป็นกระบะตอนเดียวไว้ใช้งานนะคะสำหรับลูกค้าแฟนเพจนะคะของพี่รถนะคะท่านไหนที่สนใจก็คือเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้วนะคะทักกลับเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเรา ยื่นจัดสัญญาให้คุณลูกค้าแบบไม่ต้องยุ่งยากนะคะเอกสารไม่ยุ่งยากนะออกรถไม่ยากนะ ออกรถไม่ยากนะใครอย่าคิดว่าออกยากไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะ คุยกับแม่ค้าได้เลยว่าอยากได้แบบไหนทำประมาณไหนอยากแต่งทรงอะไรประมาณอย่างนี้นะคะคุยกันได้เดี๋ยวเช็คนะคะให้ตามความเป็นจริงทุกอย่างเลยนะอะไรอุปกรณ์คือนอกเหนือจากตัวนี้ที่เห็นอยู่รอบตัวรถนะคะ เดี๋ยวเช็คราคาให้นะคะว่าคุณลูกค้าจะเพิ่มอะไรมั่งเนาะเดี๋ยวเช็คราคาให้นะคะ โอเคเดี๋ยว วันนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์ลงไลฟ์ก่อนแล้วกันนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ช่วงเย็นๆอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงเย็นนะคะช่วงเย็นเดี๋ยวเรามาไลฟ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครที่สนใจโปรโมชั่นนะคะเจ้าตัว4ประตูไททันนะคะเครื่อง 2.4 นะคะ184 ด้านม้า ด้านหลังนะคะของพี่รถโทรได้ที่เบอร์ 0621456176 หรือ ID Line 0621456176 เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ช่วงเย็นๆนะคะสวัสดีค่ะ